ครับผมสำหรับคลิปนี้ พาพี่น้อง เอาหญ้า เอาหญ้าเลาะลำต้นของทุเรียนครับผม เพราะว่ามัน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 เกิดเราก็ต้อง เอาออกไอ้ที่อยู่ ลำต้นนะครับ เพื่อว่าระบายแสงพี่น้องระบายแสง นะครับ ผู้ลางคนก็ถามว่า ป <coughs> ลูกทุเรียนนี่ เป็นหยังคือบ่รอดจักเที่ยนะครับ เดี๋ยวผมสิบอกวิธีปลูก ว่าปลูกแบบใด นะครับ พี่น้อง ผู้ลางคนบอกว่า ปลูกสิบต้นก็บ่รอดสิบต้น ตายหมดว่าซั่น ผมเลยสิบอกว่า วิธีปลูกทุเรียนให้ถูกต้องนะครับ เราก็ต้อง อาขุดพี่น้องขุดหลุมห้าสิบคูณห้าสิบเด้อ นะครับห้าสิบคูณห้าสิบแล้ว ความความลึกกะห้าสิบความกว้างกะห้าสิบ แล้วเราก็เอาดินเอาดินลง นะครับบ่แม่นว่าสิบ ห้าสิบแล้วปลูกลงฮอดห้าสิบเด้ครับเราต้อง เอาดินขึ้นมาให้อยู่ส่ำเก่า นะครับ เอาดินกบลงไปให้อยู่ส่ำเก่า ให้อยู่ส่ำเก่าแล้วเราก็ อ่าตัด ถุง ถุงพลาสติกที่อ่า หุ้มห่อต้นทุเรียนมานะครับแล้วเขาเขาก็ ตัดออกนะครับแล้วก็ เบิ่งว่าเพิ่นมีหากขดบ่คันมีหากขด นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะ สมมุติสมมุติมีหากขดนะพี่น้องหากขดงององอเนี่ยสมมุติเลยครับเด้อคันมันเป็นงองออยู่ก้นจังซี้ ก้นถุงเขาตัดออกเลยครับพี่น้องเขาตัดออกเลย ตัดออกเอาเอากรรไกรตัดครับผม ตัดเลยครับ อ่าคือวิธีง่ายๆตัดออกเลย นะครับตัดออก อ่าให้มีแต่หากฝอย ให้มีแต่หากฝอย อันนี้ผม อ่าเปรียบเทียบเด้อนะครับแล้วก็เฮาก็เอา หากฝอย กระจายกระจายออกใส่แล้วก็เอาดินกบนะครับพี่น้อง เอาดินกบเฮากับ พูนขึ้นสูงๆนะครับเพราะว่าเพิ่นเพิ่นมักความสูงพี่น้อง เพิ่นเพิ่นสิบ่มักน้ำหึม หรือน้ำแสะเด้อนะครับ เพราะว่าทุเรียนนี่ เอาใจยากครับ นี่คือคือกิ่งจังซี่พี่น้องตัดออกเลยครับ ตัดออกเลย เป็นหยังคือตัดออก ญาติอาหารกันครับผม พอเฮาเอางาครับผม จง จงไว้กะแย่งอาหารกันซื่อๆนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งต้นต่อไปครับ ต้นต่อไป มีวิธี ทำของมันอยู่นะครับ อ่าเพราะว่าสิเป็น <coughs> ลำต้นพวกหนอนพวกเพี้ยจังซี่นะ นะครับเราก็ต้องเบิ่ง นะครับ อันนี้ผมก็สิเอาเอาหญ้า อ่าลำต้นเพิ่นออกนะครับเนี่ย
ตายต้น
หญ้าออกเลยครับผม
เฮ็ดหยังก็เดินก็เดินเดี๋ยว
ฮะ
เฮ็ดหยังอยู่นี่ โอ้ยอยู่ในนี่ก็หลายตัวนี้ต้นทุเรียนเพิ่น
ยายบ่อยู่
แม่ไปใช้
เราไปตึกสะดุ้ง เราไปตึกสะดุ้ง
ต้นงามตัวนี้
เออ
ปลูกไว้หมดทุกแก่ทุกวัน
เออ เราบ่อยู่ เออเราไปตึกสะดุ้ง หญ้า หญ้าอยู่ เลาะต้นเขาก็ต้องเอาออกครับผมเนี่ยเพราะว่า แสง จะได้เข้ามา มันกะ ความชื้นก็สิบ่มีครับผม ความชื้นไม่มี งาอะไรมันส่งอันนี้เขาก็ตัดออกครับพี่น้อง บ่ต้องให้มัน มันแย่งอาหารเขาตัดออกไปเลยนะครับ นี่คือวิธี อ่า งาคือกันนะครับคันมัน นี่เขาก็ดึงเสียกจังซี่ไหมพี่น้องเอาเสียกมาดึง นะครับ หาเสียกมาดึง เพื่อว่ามันจังสิ บ่เงยขึ้นนะครับ มันจังสิบ่เงยขึ้น เขาจะเอากิ่งมันลงมาเขาก็มัดเลยครับผมเนี่ย มัด เปิดเปิดอากาศครับผมเปิดอากาศ เปิดอากาศเปิดแสง ให้แสงเข้านะครับ อันนี้เขาก็ตัดออกเลยครับผม ไม่ต้องให้เกิดครับ ไม่ต้องเสียดายพี่น้องไม่ต้องเสียดายนะครับ ตัดออกเลยครับผม เกิดมาเขาตัดออกเลยนะครับ <coughs> นี่คือวิธีมันจะเป็นไอ้ บางครั้งนอนอยู่ลำต้นเขาก็ต้องดูแลครับผม พวกนอนพวกแมลงกัดยอดกัดหยังเสีย เขาก็ต้องเบิ่งนะครับว่ายอดมันเป็น จังไดนะครับ นี่ครับ ส่วนมาก อ่า แมลงนี่จะจะขึ้นกิน ตอนกลางคืนนะครับ แมลงจะจะขึ้นกินตอนกลางคืน เนี่ยตัดออกเลยครับพี่น้อง ตัดออกครับผม เพราะว่า คัน คันมันบ่รับแสงแดด เสีย หอยก็กินครับผม ตัดออกเลยครับ เปิดช่องเปิดช่อง อันนี้ก็ตัด ใบหยิกใบงอ ขยายแสงแดดครับผมแสงแดดจะได้เข้า นะครับ พาพี่น้องเบิ้งไปตัดเบิ้งกิ่งแต่งกิ่งไป นะครับ ซื้อมาปลูกเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่า บ่อยากปลูกนะครับ ถ้ามันใหญ่แล้วมันมันเสียดายไหมพี่น้องเราต้อง ตัดออกแต่ซ้ำนี้เลยครับผม อ่า จงไว้ก็ แย่งอาหารกัน ครับแย่งอาหารแย่ง อาหารกันมันก็ใหญ่ซ่าครับผม ผู้ลางคนก็ปลูก ปลูกแล้วก็ปลูก บ่ดูแลครับผม แล้วก็ มอดเจาะ อันนั้นอันนี้มากินนะครับ เปิดเปิดเอาอากาศเข้า แสงแดดนะครับ ครับ หลังจากเปิดช่อง อากาศเรียบร้อย นะครับ ขอบคุณขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ
มันไปกรีดยางออกมา ก็สิขึ้นลงตะเสา แต่ไงเฮาทำนี่ล่ะหลายคนจักว่า ถ้าไปลากันไหม เอาไปตื้มกัน อัน อันคอยลงไปเข้าเจ้าขึ้นมามันมา หมดผู้ใหญ่เลย อันแม่กวดยักใหญ่ทั้งเงี้ยแล้วแล้วแม่เปล่าขาหัวเข่าแข็งว่ามีปัญญากวด นอนกับที่นอนหลังไงนี่คือนอนมาเลย ขึ้นไปเลย ขึ้นไปนอน ตอนนี้หัวเข่าแม่แข็งไปกวดก็ได้เท่าเดิม ว่าจ่าว่าสิเรียกตลาดโอ้ย คุยกันหน่อยๆสิละแม่ ป๋า ได้บักหลายในหมู่บ้านเพิ่นว่าเพิ่นว่า บ้านก็ไปทายป๋าป๋าก็ไป ไป ไปทายป๋าเจ้า เขาเปิดรอบไปเลย เออเปิดรอบไม่เนี่ย บ่ซุ่มที่ โอ้โหซุ่มบ่มีหัวคน บ่มีหยัง
ครับผม
เปิดไปลกเพื่อนนั่นเขาไปแล้วไปก็พอบอกแล้ว
ขอบคุณพี่น้องนะครับ วิธีปลูก เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะซื้อมาแล้วก็